ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้อง โอ้น้ำหลายครับพี่น้องวันนี้
อืม
มันท่วมดอนย่อครับ
<chuckles>
เสียงปลาเบอร์เซียทั้งหมดพี่น้องเลย เอ้า ตัวมีโดดนะพี่น้อง
โอ้
ตึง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 
นั่นหนึ่งตัว สองตัวหัวเสียวอยู่
สวย ยังไงนี่
อุ้ย
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ร่วงเลย
น้ำมันลึกครับกว่าสิพ้นมามันไหลน้ำมัน
มันท่วมหลอดยอมันไล่ปลา
ท่วมหมดย่อครับ ไม่ขายไหลปลาหนีพี่น้อง
เสียงดังไล่ปลา
เดี๋ยวมาหลุนน้ำกันนี่นะ
เอาตัวที่มันได้ <chuckles> มาแล้วหนึ่ง โอ้ยปลาขยง พุ่น
เดี๋ยวไปแกงครับพี่น้อง เปลี่ยนเอาเก่าสอมั้งมันยกไง
ยกไหวไหม <chuckles> กาศอกไหวบ่ ไปเร็ว
<laughs> ยังเหลือตัวหนึ่งพี่น้อง เหลือไปสองตัว
มาแล้ว เอ้าสามตัว
สี่ตัวพี่น้อง โอ้ยแดดออกฮะ
โอ้เนี่ยหัวเสียบเลยตัวนี้จะล่วงอ่ะ
มันจะมีอยู่พี่น้องใช่ไหม
อ่านว่าแล้ว
ย่อเขามันย่อมันหน่อยนะครับมันถ่วมรถเนาะ
<chuckles> เอาไม่ทันมัน
เดี๋ยวพอได้กินนี่ครับ
มันต้องยอใหญ่ๆ
เดี๋ยวเก็บ ที่งัดก่อนพี่น้องเอา10 ศอกมาล่วงครับ
<chuckles> โดดแล้ว ตัวนี้จะร่วง
มาพอดีเนาะ สองสามตัวเก็บไปเรื่อย เบิดแห้งกับกราบครับผม
ร้อนด้วยอ่ะ
อยากหากินไปยกย่อ ตกเบ็ดครับ
นั่นแล้วก็ตกเบ็ด
มาจากกำแพง
ไกลบ้านขี้เกียจไป โอ้เกือบ
ว้าย อย่าโดดไปท้อน
<laughs> กว่าจะได้แต่ละตัว
ก็สิได้แต่ละตัวพี่น้อง แต่ว่าตัวปลามันง่ามพี่น้อง
ตัวมันใหญ่
ต้องใส่ความอดทนหลายกันนะมันเนี่ย
ร้อนก็ร้อน
มันก็ฮ้อน
โดดแล้ว
เล็กๆผสมหน่อยไปฮะ เดี๋ยวสิพอจะละตัว
<laughs> ท้อแท้
โอเคเลยพี่น้องมันนี้
<laughs> ท้อแท้เลย อุ้ย ไปซ้ำ
โหบ่เสียบกับสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใจตัวโตไปซ้ำอ่ะ โอ้ไปแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหลือตัวเดียว <laughs> ไปไปเลย
ตัวใหญ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย จบเพี้ยนทั่ว
โอ้ไปแล้ว มีหัวเสียบข้างนอกด้วย
ทะลุไปอย่างไรพี่น้องเอ้ย
ทะลุไปหมด ไปยังเอ็มค่ะ
ตึกตึกกันพี่น้อง เพิ่นตกหันมาหลายตัว
ตะเพียน
เดี๋ยวทางงานยึดตัวหนึง ผมมีแห้งสิบ่พี่น้องมันหอนตอนนี้
<laughs> ปลาก็ไม่ค่อยติด
ปลาก็บ่ค่อยติดครับพี่น้อง
ร้อนก็ร้อน
นอกน้ำใหม่นี่ยัง น้ำใหม่นี่ยังเนาะ
เฮ้ยปลา นั่นนี่ อุ้ย
โอ้
คือเฮีย
เนี่ยไปเลยพี่น้องเอ้ย
ลงรูพอดีเลยอ่ะ
นี่สิมันก็เป็นตะโยกอยู่พี่น้องมันจังสิ นี่ไปซ้ำ
คือเม็ดรูใช่เหรอ
ตื่นเสียงรถเข้าบูหัน
ใช่
พี่น้องไปเงี้ยพอได้ไปแกง
โดด
โดด
ไม่โดดเลย
รู้ น้อย อ๋อมันตื่น
โอ้ยปลาอะไร
โอ้ยปลาคอพี่น้อง
โอ้ยเจอไหม โดดขึ้นติดเลยนะ
ไปบ่ได้เลย หัวเสียไปเลย กำลังทอดแซ่บพี่น้องนี่ ไปคลุก เกลือคลุกหยังครับตากแดดละทอด
โดดโดดแปะยอไปไม่เป็นแหละ ใหญ่จัด มาแล้วมาเสียบมาเลย
สวยนกเขา เพี้ยนท้องกับหลายหลายพี่น้องปีนี้ เพี้ยนท้องหน่อยตัวใหญ่บ่ค่อยพอตัวน้อย
แต่รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กพี่น้อง
ทีละตัวเอ้า
ดีก็บ่ติด มันมาทีละตัว เวลาม ผลงานมันพี่น้อง เก็บเทละโตนะ พอได้อยู่ครับในปลาเนี่ยมาพี่น้อง ปลากระทิงไงครับนะ ติดมาจากไหนบุลงมาจากไหนบุเนี่ย ตัวพวกไงนะพี่น้องต้มเดี๋ยวต้มกินพี่น้อง ปลากระทิงครับสิประมาณโลกลัวพี่น้อง บ่ไหวครับเบิ้ลแห้งก็กลับครับผม ปลามันก็ว่ามัน ตัวขี้หายครับ ตัวงามอยู่ครับผม เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจะในก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องเดี๋ยวพร ครับคลิปหน้าโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม